ขอต้อนรับทุกท่านนะครับกลับสู่รายการสยามกีฬาคาเฟ่นะครับ
อ่า
ครับผม
ช่วงแรกเนี่ยพูดถึงวงดนตรีสมัยที่ผมคุณกุยหรือคุณแมวเพชรเนี่ยเป็นวัยรุ่นคุณแมวเพชรนี่ชอบอะไร
อืม อ่าชมพูฟุตตรี
อื
รอตคิรบรูนพวกเนี้ยอ่า
ม อื มเพลงอะไรดังชมพูฟุตตี้
ฟัง มาสิฟัง
อืม
อ่า
คุณกุยคุณกุยคุณกุยมีไหม
ผมก็คงนั่นแหละรุ่นพี่แจ้พี่ฟุต
กุยรุ่นนั้นเหมือนกันเหรอทันเหรอ
พี่เอ่อชมพู
ครับ
อืม
ชมพูฟุตตี้ปิงฟุตตี้นะ
อ
อืม
ื
อ่า
ม
บลันดีเอ้ย
อืมอ่า
อืมบันดี
เรนโบว์อะไรพวกนี้อ่า
บรันดีออสออสบรันดีมา
เออ
อ่า
ก่อนนี่ไง
อ่าพวกนี้
อ่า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 
อ่าเพราะแล้วชื่อเราชอบอยู่แล้วด้วยบรันดี
อ่า
ครับ
แต่ว่าช่วงที่ผมโตขึ้นมาก็พี่เบิร์ดก็
อืม อ่าแล้วตอน
มาแล้วนะ
อ่าพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
แรกค่อยเป็นยุคพี่เบิร์ด
มีเพียงหาดทรายทะเลอ่า
คุณว่าบูนี่รุ่นก่อนนั้นเลยใช่ไหมพวกธานินอินทรเทพสุเทพวงศ์คำแหง ใช่ไหมฮะ
หมายถึงรุ่นพ่อหมายถึงรุ่นพ่อ
รุ่นพ่อ รุ่นพ่อ
โอเค
ผมไม่ฟังผมไอ้พูดตรงผมไม่ค่อยฟังเพลงไทย
อ่าไม่เคยฟัง
อืม
ฟังได้ผม
พี่จอมนี่เพลง
ฮะ
หูสากล
ฝรั่ง อ่า
ครับ
เออผมนี่
เมทัลลิก้า
อ่าประมาณนั้นอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้อะไรนะคุณกุยบอกกระแส
อืม
เกาหลี
เกาหลีใช่ไหม
ก็ก็
ผมว่ากระแสเข้ามาตั้งนานแล้วนะ
มานานแล้วมานานแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ตกเท่าไหร่ไง
ใช่ไหม ก็เขาเหมือนกับว่าเขาเขาเรียกอะไรเขาถึงอ่ะ
ถึง
ใช่ไหมหล่อด้วย
อืม
จริง
เต้นเก่ง
ครับ
ซีรีส์
แข็งแรง
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนนี่ดังเรื่องซีรีส์มากเดี๋ยว
ซี
ซีรี
นี้ไม่รู้
รีส์
ส์มันกระชากอารมณ์นะเกาหลีอ่ะอ่า
ว่าซีรีส์ซีรีส์แล้วซีรีส์เกาหลียังยัง
ยังยังมีอยู่ยังฮิตอยู่ยัง
ยังฮิตอยู่ไหม ยังฮิตอยู่ใช่ไหมพี่
เอาง่ายๆหนังเกาหลีอ่ะผมดูอ่ะ
ฮิตอยู่ อืม
มันทิ้งหนังไทยไปโอ้โหมันเยอะมาก
เรื่องของบท
ทุกอย่าง
เรื่อง
ทุกอย่างอันนี้เรื่องจริง
ทุกอย่าง การแสดง production อะไรก็ทิ้งหมดอืม
อันนี้เรื่องจริงเออ คือหนังไทยบางบางเรื่องเนี่ยอาจจะได้เงินเยอะจริงแต่เขาไม่ได้หมายความว่ามันคุณภาพดี
อืม
อ่าใช่
คือบางทีเรามันก็ไปเขาเรียกว่าไปกำหนดไม่ได้ไป
ใช่
คาดการณ์ไม่ได้ว่าไอ้เรื่องนี้จะได้เงินไม่ได้เงิน
คนไทยอ่ะชอบดูหนังผีกับหนังตลก
เออ
อ่า
อ่าจะได้เงิน
ก็เลยเขาเลยเอาผีกับตลกมารวมกัน
ถูก
อ่าอ่า
อืม
ใช่
อ่าใช่จริงๆเรา
ต้อง อืม
แต่เกาหลีเนี่ยเขาจะมาตรฐานหนังเขาจะออกแนวจิตจิตนิดนิด
อ๋อ
เหมือนหนังญี่ปุ่นน่ะ
อืม
จะโรคจิต
นะ ดังซีรีส์แล้วก็พวกตัวบุคคลเนี่ยพวกนักร้องเลยโอ้โห
อ่า
เวลามาเมืองไทยทีนี่กรี๊ด
มีใครมั่งมีใครมั่งใคร อ๋อนี่ไง
เลนไงแต่ก่อนก็เลนไง
อ๋อเรน
อ่า
อ่าผมก็รู้จักแค่เลนนี่แหละ
ดงบัง
ดงบังนี่คือยังไงฮะแถว
สุเหร่าแขกไง
เวส
ลงบังเลยไปดิ
ดงบังชิเกะ
อ๋อ
เออมี Girls' Gen อะไรเงี้ยใช่ไหม
เออเออเด็ดเด็ดทั้งนั้นเลย
Girls' Gen นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามเจ้าของกิจการของเราเจ้าโฟเนี่ย
เออทำไมฮะ
นั่นคือแฟนพันธุ์แท้เลย นะ
Girl Generation
ลูกสาวผมนี่เอ็กโซเลยนะ
Girls' Gen เนี่ย เอ็กโซที่
อ่า
ล่าสุดที่แบบเป็นข่าวที่ดังๆอ่ะนะ
บัตรแพงๆเลยมันเก็บเงินซื้อเองเลย
ลูกสาวคุณแมวเพชรเนี่ยนะน้อง
เออเอ็กโซเลย
น้องน้องฟรอง
เฟ
เอาน้องเฟย์
อ่าลูกชายที่ฟ้อง
แล้วตั๋วตั๋ว
เออ
บัตรแพงไหมพี่
ตัว หกพันเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วคิดดู
หกพัน
ลำบากพ่อแม่ไหมคุณกุยดูดิ
ลำบาก
หกพัน
นะเพื่อนผมก็เหมือนกันเหมือนคุณแม่เพชรเลยลูกสาวอายุเนี่ยสิบสามสิบสี่
อืม ครับนั่นแหละ
อ่า
ต้องขอไปดูวงเนี่ยละบัตรสี่พันห้าห้าพัน
ใช่ อืม
เราไม่ได้หาซื้อง่ายนะฮะ
โอ้แย่งนะไปแย่ง
เออใช่ใช่ใช่
เออ
หน้าเน็ตพอไม่ได้ร้องผมร้องไห้
ร้องผมร้องไห้เลย
เออเด็กสมัยเนี้ย
คือมันเป็นเขาเรียกว่าโอ้โหมันเขาเรียกมันครองโลกเลยใช่ไหมเกาหลี
ถูกต้องใช่ฮะ
อืม
อืม
แล้ว
ล่าสุดที่มาเนี่ยจุงกิ
ฮะ
อืม
ซงจุงกิ โอ้โหเขากรี๊ด
อืม
ใครวะ
กันสนั่นเมืองเลย
มีรูปให้ดูไหม
ขนาดขนาดเจเมสซี่เจ้าเจยังรู้จักเลย
เออมีรูปให้ดูไหม เมสซี่เจก็รู้จักชง
อืม
เออก็ก็ให้สัมภาษณ์ไงในไอเมืองทองอ่ะให้สัมภาษณ์
ซุงกิ อืม เขาเป็นนักร้องเหรอ
ไม่รู้เป็นพระเอกผมก็ไม่รู้
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่ากวนหรือไม่ใช่ว่าทำเป็น
ใช่ใช่
ผมไม่รู้
แอคนะ
ใช่คนที่เล่นเป็นทหารเปล่า
ผมไม่รู้จัก ใช่มั้งพี่
โอ้ที่ตอนนี้ที่ตอนนี้ฉายช่องเจ็ดอยู่ใช่ไหมเห็นแล้วผมเคยดู
ใช่ไหมทีมงานใช่ไหม
อ๋อมี
ซีรีส์
หล่อหล่อ
มีหนัง
อ่าผมเคยดูในเคเบิลแล้ว
พี่
อื
หล่อ
รอรอขาวขาว
ม
อ๋อแล้วเขาบอกว่าโอ้โหนิสัยดีดีอะไรเงี้ย
อ่าหน้าเกาหลีเกาหลีหน่อย อืม
คือ
เกาหลีที่ผมชอบอยู่คนเดียวเท่านั้นเอง
ใครฮะ
ใครฮะ
ซอยฮีกัน
ฮะ
ซอยฮีกัน
อันนี้ดาราดาราวัยรุ่น ดารา
ฮะ
ดาราวัยรุ่น
ดาราวัยรุ่น
ผมไม่คิด
ดารา
ฮะ
เอาคิดเลย
จริง
ชื่อชื่อเป็นมงคล
ฮะก็ส่วนใหญ่เกาหลีก็จะซอย
ซอยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้อะไร
จะซอยเออ เออ
ซอย
เมื่อกี้รูปอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้สงสัยคนเมื่อกี้ไงเลยนี่ใช่ไหม
ไหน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  เออ
ไหน
พี่
เออนี่ใครฮะ
ซอยฮีกันไง
ไม่ใช่ เนี่ยเหรอนี่ใครอะอยู่ดีก็เอามาขึ้นแล้วไม่บอก
แล้วถามแล้วพวกเราสามคนนี่ก็แนวเกาหลีเหลือเกิน
เออ โอ้แล้วดูคางคางแหลมเลยนะ
อืม
นะเนี่ยเนี่ยโอ้โห
นี่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ใครก็
เกาหลีนี่
ต้องให้
ไม่รู้จะว่า
เขาเรื่องเรื่องเบอร์หนึ่งในเรื่องศัลยกรรมด้วยนะ
อ่า
อ่
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่
า
ใช่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
โอ้โห อะไรอาจจะดูเหรอ
ดูดิพี่
นี่เนี่ย
แล้วใครเล่า
ไม่รู้
ก็ซอยฮีกันไง
เออ
อ๋อนี่เหรอ
พี่
สวัสดีกัน
เออแต่แต่คุณแมวเพชรก็มีอีกคนที่ชอบไม่ใช่เหรอ
ใครพี่
ฮะ
โอ้โหไอ้นึกตอนนี้เลยเหรอ
เออ อ่ะ
มันก็ต้องซอยล่ะมันมันมีอะไรมันมีซอยมีฮี
อ่ะ อ่ะ เอาพอก่อน
อืม
เออดูอะไรบ้างดูเดี๋ยวดู
ซอยตัว
ช่วงหน้าช่วงหน้าคุณกุยเข้า
อะไรหมดหมดหมดช่วยแล้ว
เข้าช่วงหน้าเข้าช่วงหน้าให้หน่อย
เดี๋ยวช่วงหน้านี่คือติ่งติ่งเกาหลีตัวจริงเลย
เออปิดช่วงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวไปคุยกับติ่งเกาหลี
นะ อ่าน้องโฟนะอ่าโอเครอช่วงหน้าครับ
นะ อืม